มาสบายดีและสวัสดีเด้อป้าลุงบัดสุขุทุกคนเนาะ เบิ่ง น้องสาวไปเก็บหอยมา โอ้ ต้มหม้อบักใหญ่พ่อแม่พี่น้องพูน ว้า หม้อลัด หอยเชอรี่ ต้มมันสุกแล้วก็มันเย็นแล้วก็จิ้ม โอ้ ยวงมันสุกเลยได้ยวงอันนี้ ยวง ยวง บักหอยกูว่ามันสุกเลยได้ ว่าบักหอยได้ อันนี้ก็บักหอยจูบ หอยจูบหรือว่าหอยขมอันนี้เนาะ แช่ไว้อยู่
น้
องสาวสระผมให้แม่ก่อน ฮังแตน ฮังแตนนี่ก็ โอ้ย ย้ายจั่งใดเนาะ ว่าสิย้ายต้นไม้
เอามาปะกู
อิหยัง อิหยัง สบายดีไหม ป้า ช่างตาแดง ทาสีตาแล้วบ่แม่นว่าตาแดงนั่นเลยนี่ ป้าลงไปเบิ่งฮะ <laughs> เต็มเบ้าตา
เสียมถ่ายปีกวงเล่นเห็ด
โอ้ สบายดี หลานสาวนี่กะแม่นอนโคโล สระผม แล้วเอาออกไปไว้ในห้องน้ำเด้อ ของเฮาเด้อ แล้วเวลาสระผม
เอาออกไปไว้เด้อนางนี่ คันสิสระก็มีอยู่ห้องนึง
อยู่ห้องนึง
มีอยู่สองห้อง
เบิ่นห้องเดียวบ่
เมือข้ามขายย่านได้เบิ่งเลย
สิเมือ
ย่านก็ใช่หลานติ
เอาเมือสระอยู่เฮือนสิเป็นหยัง
เมือสระ
เมือสระอยู่เฮือนก็ได้
เออ เว้าปานบ่มีน้ำแท้
เนาะ น้ำแอร์มีอยู่
แล้วเพิ่นอยากนอนสระ
น้ำใดคือกัน
นอนสระให้ตู้สระให้
ไปได้รีบได้
เนาะ ย่าน
ฉะนั้นก็ให้แม่มึงสระให้
เดี๋ยวฝนสิตก
หากแม่ตู้มึงก็บ่เมือป้าที่
ย่านมา
เลยก็บ่อยากเมือผู้เดียว
มันก็บ่หาเบิ่งนะเดียว
เฮ้ย มันสิบ่หา
มันสิบ่หาที่ยังเมือก็ได้
เจ้าแล้วบ่หา
เจ้าแล้วบ่หาติ
เออ เดี๋ยวมันบ่หา
บ่แม่นบ้านเฮากับบ้านใหญ่ บ่แม่นบ้านใหญ่กับบ้านน้อยเด้
มาบ่นะ
เป็นมาบ่ได้
จักไปเฮ็ด เคยเห็น
เป็นนำของมึงเว้าอยู่
หมาบ่ได้ฉีดวัคซีนเนาะ
เป็นนำของมึง ไปเฮ็ดที่มันเป็นข้าวเดียวมามันตู้กันเนาะ
หมาไผก็บ่ได้
เอามา มันมา
เขากัดตัว มันกัดตัวต่อไปมันก็เป็นเนาะ
กัดถือเกือบไผ
เกือบอีแม่
บักหอยชุกเลยแล้วเฮ้ย มันเปิดผ่าละไงป่ะล่ะ เดี๋ยวให้สร้างมาเบิ่งว่านี่ค่ะ เป็นว่าเดียวมา เครื่องปั๊มน้ำหั่นแหละ
เป็นน้ำปั๊มเลย เขาเปิดยามใด
ไฟช็อต น้ำสายไฟมันเพิ่นแหละ
งัวชน
บัดเปิดบ่ไฟหนักบัดนี้น่ะ
อืม
เออ
มันเปิดปั๊ม
บ่แม่นปั๊มได้อันนี้ได้ไดน้ำไม่ได้
มันตัดได้
เวลาเปิดน้ำขึ้นแท่งหั้นนะ
มันก็ตัด
น้ำใดนะ มันตอบมาโอเคว่ะ ว่าสิไปแล้วออกเทคานนั่นประตูอยู่ มันยังบ่แล้วก็เลย เฮ็ดยังมีมัน โยมมึงเท้าหอยบ่น่ะ เออ ปงแล้ว
เอาทานไว้ให้เป็นทาน
เออ มึงก็ท่าไว้ บ่ท่าก็เฮ็ดโลด
เฮ็ดแล้ว
ล้างไว้ลูก ล้างไว้ ใส่ไว้ลูก ที่ไม่
ใส่เพื่อมันแข็ง
เฮ็ดไว้โลด
ไม่เป็นไร
ไปเบิ่งก่อน เพราะว่าย่านมันค่ำหั่นดอก ย่านมันค่ำ ถ้ารอฉันมา มาแล้วเธอยังสิต้มอีกอยู่แล้วว่านี่นะ เธอกะยาเราไปยังจับ ตักแล้วแล้ว
เดี๋ยวลงเลย พ่อก็มาหาเลยเฮ้ย
มันคือบ่ตักขึ้นรถ
บ่เอาลงเลย เอาลงเลย
แล้วมันก็คีบถ่านใส่เตาน้อยบัดนี้ เอาแนวมาห้องสิ นี่ผ่าอยู่นี่ เผื่อถ่านมันน่ะ
อู้
อ๋อ เดี๋ยวกินหอยเชอรี่
มีแนวเสิร์ฟบ่นะเฮ้ย
มี
อันนั่นเลย ตะแกรงเลยเนาะ
เออ เอาโตนั่นน่ะ โตๆ
แข็ง
โตที่ฮะ มันจะงันแข็ง หอยเชอรี่ นี่เดี๋ยวจิ้มหัวมันแล้วก็ล้าง ล้าง เอาหัวมันไว้จามกิน เอาตามันออก แล้วกาบมันเธอก็จิ้มใส่หม้ออีกแล้ว
เอาไปกินคนอื่น
นี่จิ้มลงปุ๊บเล่นไปปุ๊บ ใช่
โอ้ จิ้มชิมก่อน ชิมแบบง่ายๆ
มันกระจางแหละ
เอากระจางแหละ
เอาเธอบ่ได้ใส่เกลือ
เออ ตึงต้มเกลือ ล้างคือกันเลย ต้มแล้วก็ล้าง แล้วก็ต้มน้ำเกลือ
แล้วก็หั่นก้อยให้พี่น้องเอ้ย
หั่นก้อย
เบิ่งก่อน
ปิ้ง ให้มันเย็นจักหน่อยจึงแกะได้
เดี๋ยวมันเย็นหมดแล้วอ่ะ
ถ้ามันเย็นแล้ว
ก็เอาตา
โอ้ ใส่ถุงมือจับอยู่ มือมัน
คือสิม่วนเลยจับปั๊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 บ
ใช่แล้ว ปั๊บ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 
จับหูจับอย่างดิ เลียมือรวบรวบเลยว่ะ
ต้มข้าวเดียว
มันสุกแล้ว
เจ้าก็ให้น้ำมันเสด็จบ่แล้วมันก็ฮ้อนไป
ถ้าน้ำนั่นแหละมันเนี่ย
กะละมัง
น้ำล้างเลย
เพื่อจะมา ยังแก้บ่ได้ทำไมนะ
แล้ว
ได้ฉันเฮ็ด
ฮะมันก็เอาตั้งเอามานั่ง
แล้วก็ไว้เติบแต่สองคนเนาะ
ปลาไว้เดียวนะ
เออเฮาก็กินบ่หอย
เอาผัดจิ้มก็แม่นมันสิได้เป็นกระซ้ำแบบนี้เนาะ
เออก็สิได้อยู่ถ้วยใหญ่อยู่
บอกว่าตัวเทิงหั่นเด้ออันชีวิตก็เด้อถ้ามันว่าอันแมกเกอร์นี่เสียกะอันไปซื้อมาเปลี่ยนใส่ให้รถเดี๋ยวเฮ็ดได้ก็เฮ็ดรถคะแนนมันใช้ได้เนาะ
มันก็ได้หลายอยู่ได้แบบมันจิ้มอะเพราะว่า
มื้อนั้นบ่ได้หลายเนาะ
ขนาดขนาดเขาต้มใส่หม้อตัวอยู่เฮือนน่ะเนาะ
หอยจูบก็มีเลยไง
แล้วหมอรัดหนึ่ง
จูบยังพอต้มบาดหนึง
ต้มจิ้มชุบใช้เท่ากินเนาะถ้าเห็นเท่าซื้อเท่าก็
อันนี้ใส่เท้าแห้งแซ่บ
บ่
กระร่อนกระร่อนเวลาเฮาหัวมันใหญ่เฮาก็ซอยนี่
อืม
ซอยแล้วลง
แล้วผัดเผ็ดตามป่าก็แพงแพงน่ะ
มันเขาจิ้มขายแล้วเขาขายแพง
เผื่อเขาจิ้มแล้วเนาะ
แล้วทีละเนาะไปเก็บมาก็ต้มจิ้ม
หอย
เขาไม่ได้ให้คักดอกอันล่างน่ะต้องมาล่างใหม่ต้มใหม่
เออพวกอันที่ไปเฮ็ดทุนละจิ้มค่ะเขาอาจน่าจะขายเป็นโลเนาะถ้าพวกอันนั้น
เป็นโลได้จิ้มเป็นหัวเนาะ
อืม
หน่วยใหญ่ใช่ไหม
ตุ้ยอยู่เพิ่นใหญ่ๆคุณอากาศ
บ่ตุ้ยมันได้ตัวใหญ่ต้องแบบอันตัวอันคนใดคนหนึ่งสุดสวดหัว
แต่มันก็ตุ้ยอยู่เลยเราหัวตอนที่มันตุ้ย
เอาตัวน้อยๆกับสมน้อยอยู่
ตะกี้มันยังไม่ตุ้ยดี
อืม
น้อยๆที่แบบนี้
หอยเชอรี่ระบาดแล้วบันโคกตะกี้หอยเชอรี่บ่ได้มีได้บันโคก
เขาเก็บต้มถิ่มอยู่แล้วมันกินเขาพอแล้ว
ผู้ไปอะนะผู้กาบมันนี่ไปทิ่มผีผู้สาว
เอาหอยมาฝากดิ
เอายายอันตะกี้แม่แป้งแล้วเราเอามาขายตะกี้เพราะว่าเปลือกมันเด้มันสิเหม็นเหม็นขี้มันเด้
ไปถิ่มบอลมันเหม็นเบิดเลยพี่
เอามาใส่เตาใหญ่มันหลดไว้ค่ะ
โอ้โหมันก้อน
แป๊บเดียว
พอดีต้มบะเดียวสุกแล้วดิ
อืม
อ๋อฮ้อนฮ้อน
เอาไฟใหม่ซะแล้วแจนี่ก็ยังบ่ได้เก็บย่านงูกัดอยู่บ่ได้เอาเหล็กไปคล้องไว้เหล็กเอามันกะย้าให้พ่อเฮ้ยเอาทานใช้ตัวนั้นต้มหน่อไม้ต้มหน่อไม้แทนวันนี้หน่วยปฏิชีมเพิ่นเอาไว้นะกัด
แม่เพิ่นสิซีมา
อ๋อใหญ่แท้นะ
เอาอยู่หัวตันชื่อ
พวกนี้กัด
ค่ะแม่
ชั้นนอกด้วยกัด
เขาเอาเลย
อิหยังอีแม่เราเห็นหยังสระผมให้หลานเราบ่
ไว้แล้วนะ
เปียกบ่แล้วเปียกบ่แล้วอยู่
เปียก <laughs> ทุกคนเทบุเป็นแล้วนะ
มันฮ้อนติเพิ่น
จะเอาน้ำมันมาต้มไปก่อน
ชันดูชันออกดู อ่ะมันคือยังออกอยู่
เอา
มันจะออก
นั่นแหละหัวฮะ
เด้ออายออกว่าขี้
หัวเฮาก็ไปอ๋อเพิ่นขี่ได้หอยนี่คันเฮาอันสั้นเอานะ อันเตี้ยนี่
แต่ขี้มันกินบ่ได้เนาะ
นี่
อ๋อจีกำปุ๊บเอาเล็กย่างนะมาย่างนี่
เดี๋ยวมาเอา
ย่างเตาใหญ่ย่างเตาใหญ่
นี่เอาง่ายขึ้นมาตาน้อยก็ได้ค่ะเดี๋ยวว่า
เอานี่มันแห้งมันยังแห้ง
จี้
หอนนะ
จีรสจ้ะจีรสแล้วก็เอาไม้อันนั้นห้อยเอา
เตี้ย
ออกมา
ก้ามปู
จี้เฮิงอะมันติด
ก้ามปู
จี้ก็เดียวจังได๋
เออ เป็นตาได้กินไว้แท้
อีมวยมากเข่าเหี้ยแท้
มันล่างอยู่บ่
เข่าละ
อุ้ยชันออกชันออกกะ โอ้ยมันยังห่อนเพ้อ มันยังฮ้อน
อ่ะกระปุกใหม่ๆวะเนาะมันหอนกันว้าย
โอ้ย หน่วยทอกระปั้นโอ้หัวมันช่อยเอาไปเนี่ย
ดีเนาะ ทำให้เฮาเสียไปเฮาพูดได้ของงอนั่นแหละ
ชาม ชามชามได้ย่วงเลยนี่
ถามดูสิ
สาม อื้อ
ตอนแรกคือสี่วะ
จักแล้ว
มันเหี่ยไปจัก
แรกงอมันเหี่ยไปแล้ว
สามหน่อยนึง
สี่นอ อีเตี้ยเอามาสามกูห้ากับนอนึง
สาม สามหน่อ
อันขยะนี่เฮาออกไปเผาบ่เดียวบ่ติ
ขยะอันถิ่มนี่เออนี่เอาไปเผา
เออออกไปเผาท่อเฮ้ยไปแล้วข่อยสิเมียนดอกลำครัว
เออใส่ทอง
เอาท่อตอนเพิ่นจูดเนี่ย
บรรจุขยะ ถ้า
อะไรพวกนี้ขอสิเฮ็ดเองดอก
หมอกาดเพิ่นปวดเด้อเฮ้ย
เอาไป
เพิ่นชันออกชันออกแล้วเพิ่นปวดได้
เออเนาะ
ตัวสิกินบ่นะมันต้องล้างเนาะ
ล่างเลย
มันเมือก
รู้ไปแล้วมาจิ้มแล้วนะ
หัวนี้เดี๋ยวมันจงไว้
คั่นเกลือ ล้างน้ำออกแล้วคั่นเกลือ
มันคือเห็ดพะโล้ไม่ใช่
ล้างล้าง
ฟ้าหัวนี้มันจงไว้เห็ดพะโล้
เด้น่ะมันก็มีอยู่
ว่าเขาก็กินมันจงว่าเขาก็
ไปล้างดูกะ ไปล้างมากินเนาะ
ไปล้างไปล้างอยู่ซิงค์ล้างจานไป
นี่เอาใส่นี่ที่ไป
เอาไปคนละหัวโลด มาให้กินลายอีกนะให้กินคนละหัวอีก
นี่เอากาบมัน
นี่ใส่หม้อนี่ใส่หม้อนี่
มันมีน้ำนะใส่กระตานี่ไปก่อนนะ
เอาเลย อืม
เอาไว้ไปถิ่มไกลๆมันมีเน่า
อืม
กบหน่อยล่ะ ปิ้ง มีกบพ่อมีหอยจูบพ่อมีหอยจูบนะ
อืม ปิ้งเด้อปิ้งใส่เตา
มันจะปิ้งไหม
มันจังอันนั้น
<coughs> ล้างมาเปื่อนเลยเด้อ
มันจะบ่เต็มบอกซ้ำหน่อยนะคือซ้ำหน่อยแท้
อย่ามันของมันดิ
ฮะ
อย่าแล้ว
ไปซื้อผักบัวหัวหอมได้ผักบัวบ่มี
อืม
ผักบัวหัวหอมบ่มี บ่ได้ไปหาซื้อหยังหรอก
ยังฮ้อนอยู่
ซื้อผักบัวหัวหอมมาก้อย ก้อยหอยกิน
แซ่บได้เฮาเฮ็ดจับเจือกันหอย บางคนน่ะเขาบ่กินแต่ว่าเก็บมาเลยเขาไปต้มถิ่มมาไว้อาจารย์
อืม
โอ้ยต้มถิ่มยังเก็บมาให้หมู่มันบ่กิน
อืม
ขายเขาด้าม10ด้ามเช้าก็บ่กินนะคุณ
จะด้านสิบด้านกำปูนี่เอาไว้ให้กูเด้อ
อืมบ่ต้องย่างใหม่ ย่างทำใดทำหนึ่งได้ด้วย
อืมบ่ฮ้อนบ่
ฮ้อนอยู่ฮ้อนอยู่ก็ได้อยู่
อ๋อ มันก็บ่รอให้มันเย็นก่อน
เดี๋ยวมันก็เย็น เฮ็ดไปเรื่อยๆเด้ กินข้าวอิ่มแล้วเด้อสิเข้าไปเม่นครัวอยู่ นั่นสิดีอ่ะ บ่ได้พอเพิ่นหามก็พอเพิ่นออกไปเปิดน้ำล้าง
อืม เนาะ
ตอนจุ๊บกูแก้ก็มีแต่เฮ็ดนั่นแหละมีแต่น้ำล้าง
อืม
เปิดน้ำล้างแล้วก็
มันจังบ่เมือกเนาะ อืมก็เย็น
เปิดน้ำล้างก็มันบ่ฮ้อนเด้ก็เทออก
มันก็เย็น หาหมอกติ
ก่อนเอาใช้ไปทางไหน
ไปสิหาหมอกให้ไป ไปเปิดประตู หอยเชอรี่ กินแล้ว ต้องเมาใช้มึงล่างเอาบ่จะบ่ขี้เธอมันนะอ๋อบ่ขี่ควายมันนะ
ถูกแล้ว
อู้ใหญ่แท้กินตัวนี้แหละมัน
ไปได้ทางนี้มั้ยหามัน
ถูกแล้วจ้า
ยิ้มให้แม่ยิ้มให้แม่
ถุงยางอันใช่ขยะอันเป็นชบมันเด้อ
นี่ย่างที่นี่ไป
ชบยังไง
นี่ย่างที่นี่รถแต่ป้าจริงๆ
อืมกระย่างทางไงเหรอมันยังปีนได้แล้ว
เดี๋ยวนะ
นะ นี่แหละ
เดี๋ยวให้เลย
เตี้ยกูได้ใหญ่ๆนะขี่มันก็บอกออกเบิด
กูเรื่องใหญ่แบบคนกิน
เอาตั้งนี่
ให้เธอชิมหน่อย
ย่างกินแค่ไหม
เอาห้อยนะ เอา
เปียกไปให้ส่งเปียก
สิชื่อไม่ห้อยมาอยู่
ถามมาไปเลยค่ะนายทำ
ชื่อไม่จามมา
เอาไม่เตี้ยมันชัดพูดสิอีกเด้ น้ำกัน
บ่ได้อันชื่อก๊อกมัน มันจังเย็นแล้วก็ล้างเมือกมันออกน้ำแล้วเราก็จังต้มใส่เกลือไหม
ขั้นได้นี่
อืม
ขั้นเกลือข้างในได้ ขั้นเกลือเขามีน้ำส้มสายชูยังคักหันละ
อืม
น้ำส้มใส่
น้ำส้มสายชูมีอยู่
เออน้ำส้มสายชูกับเกลือขั้นแต่ว่ากูบ่ใส่หรอก มันบ่คือข้างล่างไก่ยันมันเสียสูตรนะ ล่างแต่เกลือ ล่างเกลือแล้วแล้วก็
โอเคสปาลุงเลยสะท้องก็ขอตัวไปตลาดก่อนตอนนี้ย่านค่ำแล้วเนาะ
ล้างน้ำ
คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นสะท้องคือเก่าเด้อเนาะ
เอาเป็นกะละมังสิ
ให้น้องเฮ็ดถ่ายเพื่อน ไปละสบายดีและสวัสดีเด้อไปสบายดีแน่
ดี สบายดี
น้องสาว
มันก็ไปล่างมัน
อย่าลืมเด้อกำปูฉันนะเด้อ
มันจะได้มันก็จะกินคนเดียว
<laughs> นะลุง ไปก่อน ไปก่อน